เครื่องฉีดโฟมล้างรถหยอดเหรียญจาก PST Marketing ใช้ได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์และรถทุกชนิด ฉีดได้ฟองฟูนุ่ม ขจัดคราบสกปรกและเคลือบเงาในขั้นตอนเดียวกัน รถยนต์และมอเตอร์ไซค์สะอาดเงางามได้ง่ายดาย เครื่องฉีดโฟมหยอดเหรียญจาก PST Marketing สามารถซื้อแยกต่างหากได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อครบทั้งฉีดน้ำฉีดโฟม เติมลม ครบทุกอย่างในเครื่องเดียวกัน ท่านสามารถสั่งซื้อแยกกัน เฉพาะเครื่องฉีดโฟมล้างรถหยอดเหรียญ หรือเครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญ เครื่องเติมลมหยอดเหรียญ เครื่องเป่าฝุ่นหยอดเหรียญ เครื่องดูดฝุ่นหยอดเหรียญ แยกเครื่องใครเครื่องมัน ตั้งแต่ละจุดในพื้นที่ของท่าน ทำให้ผู้มาใช้บริการสะดวกสบาย ใครอยากฉีดน้ำก็ไปที่เครื่องฉีดน้ำ ใครอยากฉีดโฟมก็ไปที่เครื่องฉีดโฟม ใครอยากเติมลมก็ไปที่เครื่องเติมลม ใครอยากเป่าฝุ่นก็ไปที่เครื่องเป่าฝุ่น ใครอยากดูดฝุ่นก็ไปที่เครื่องดูดฝุ่น ทำให้เจ้าของสถานที่สามารถให้บริการลูกค้าพร้อมๆกันได้หลายๆคน ทำให้ผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกสบาย ไม่จำเป็นต้องต่อคิวรอ ซึ่งจะทำให้เจ้าของพื้นที่เสียโอกาสเสียรายได้ แต่ถ้าท่านใดมีพื้นที่จำกัดก็สามารถสั่งแบบเครื่องเดียวมีครบทุกอย่าง ทั้งฉีดน้ำฉีดโฟม เติมลมเป่าฝุ่นดูดฝุ่น หรือสั่งทำตามที่ท่านต้องการกี่อย่างก็ได้ PST Marketing สามารถทำให้ท่านได้ตามที่ท่านต้องการ ท่านสามารถเลือกขนาดตู้ว่าต้องการเป็นตู้ขนาดเล็ก ตู้ขนาดใหญ่ หรือเป็นตู้โลหะ หรือเป็นตู้ไฟเบอร์ ต้องการเน้นคุณภาพสูงเพื่อให้เครื่องใช้ได้ทนทานนานหลายๆปี หรือท่านที่เน้นราคาถูก ไม่เน้นคุณภาพ เราก็สามารถจะประกอบให้ท่านได้ ท่านสามารถเลือกซื้อเลือกใช้สั่งทำได้ตามที่ท่านต้องการ เราจะเสนอราคาให้ท่านตัดสินใจตามชอบ นอกจากเครื่องแล้วเรายังมีวัตถุดิบในการผลิตโฟมเพื่อการฉีดล้างรถ เราจะสอนให้ท่านนำไปผสมเอง จะเอาแบบฉีดโฟมล้างรถอย่างเดียว หรือฉีดโฟมล้างรถบวกเคลือบสีรถในตัว เพื่อฉีดโฟมและเคลือบสีรถในครั้งเดียว หลังจากที่ท่านฉีดโฟมแล้วใช้ผ้าลูบวนเป็นวงกลมบนพื้นที่ของรถยนต์ จนทั่วทั้งคัน แล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง จากนั้นหยอดเหรียญฉีดน้ำล้างรถให้สะอาด ท่านจะได้รถยนต์ที่สะอาดสดใสเหมือนใหม่ดังในคลิป รถยนต์ของท่านจะเงางามสะอาดสะดวกง่ายดายในเวลาไม่นาน โทรสั่งซื้อเครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญ เครื่องฉีดโฟมหยอดเหรียญ เครื่องเติมลมหยอดเหรียญ เครื่องเป่าฝุ่นหยอดเหรียญ เครื่องดูดฝุ่นหยอดเหรียญ และเครื่องหยอดเหรียญทุกชนิดตามที่ท่านต้องการได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ส อง สอง แปด สี่ สอง เก้า หก หรือที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏในคลิปนี้ นอกจากเครื่องฉีดโฟมอันทรงคุณภาพจาก PST Marketing แล้ว เครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญของเราก็สามารถที่จะฉีดล้างรถให้สะอาดตามที่ในคลิป สามารถจะฉีดล้างไล่คราบฝุ่นสกปรกที่เกาะอยู่ตามล้อตามซอกบังโคลนต่างๆ สามารถปรับหัวฉีดเป็นหัวฉีดน้ำแรงเพื่อไล่สิ่งสกปรกตามคราบล้อโคลนล้อและขอบบังโคลนต่างๆ หรือปรับหัวฉีดให้เป็นฉีดน้ำแบบฝอยเป็นละอองเพื่อไล่โฟม ที่ได้ฉีดล้างทำความสะอาดไปก่อนหน้านี้ เพื่อให้ได้รถยนต์ที่สะอาดสดใส เงางามเหมือนใหม่ตามที่ท่านเห็นในคลิป เครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญจาก PST Marketing มีความแรง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์ ไม่แรงเกินไป ไม่เบาเกินไป และที่สำคัญที่สุดเครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญจาก PST Marketing เป็นเครื่องฉีดน้ำล้างรถที่ราคาถูกที่สุด สามารถนำไปติดตั้งและทำกำไรได้ในเวลาไม่นาน เหมือนกับท่านเจ้าของสถานที่แห่งนี้ที่ซื้อเครื่องฉีดน้ำล้างรถหยอดเหรียญจาก PST Marketing ไป สาม เครื่อง หลังจากที่ทำมาระยะหนึ่ง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจึงสั่งซื้อเครื่องฉีดโฟมเพื่อให้บริการเพิ่มเติมต่อไป สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า